Eliminate Raptor Zenith or Blackheart เราจะต้องไปฆ่า character ตัวไหนก็ได้นะคะ ซึ่งทรายจะพาไปฆ่าเจ้าตัว Blackheart กัน จุดที่มันอยู่นะคะก็จะอยู่บนเรือที่อยู่ทางซ้ายของเมือง Holly Hedges character สามตัวที่ได้กล่าวมาเนี่ยมันเป็น character ที่เวลาเห็นคนปุ๊บ มันจะเปิดฉากยิงเลย ดังนั้นทรายก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันมากนะคะ เวลาที่ไปที่จุดที่มันอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็ให้หาอาวุธไปให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะไปบวกกับมัน ใน สาม ตัวนี้นะคะทรายก็คิดว่าตัวที่ฆ่าง่ายที่สุดก็คือเจ้า Blackheart เพราะว่า Blackheart เนี่ยมันอยู่ที่จุดที่เราสามารถหาของไปสู้กับมันง่าย แต่ตัวที่ยากที่สุดก็คือเจ้า Raptor นะคะ เพราะว่า Raptor เนี่ยมันปาระเบิดที่เป็นระเบิดมือค่ะ ค่อนข้างรัวๆ แล้วก็แถวนั้นมันไม่ได้มีของให้ฟาร์มเยอะดังนั้นการที่มาฆ่า Blackheart จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสะดวกจะฆ่าตัวอื่นนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าทรายเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เลยคิดว่ามาสู้กับเจ้า Blackheart ดีกว่า ตอนนี้ของทรายก็พร้อมแล้วค่ะ พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันก็จะเปิดฉากยิงเราเลยทันทีที่มันเห็นเรานะคะ เราก็แค่ยิงมันไปเรื่อยๆจนกว่าที่ เอช พี มันจะหมด มันมีเกราะด้วยนะคะ ดังนั้นก็ต้องยิงเยอะประมาณหนึ่งทรายถึงได้บอกว่าให้เพื่อนๆไปฟาร์มของมาก่อน พอเรายิงมันจนเลือดหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นร่างวิญญาณของมัน ซึ่งร่างนี้เนี่ยจะไม่ทำร้ายเราค่ะ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite โดยไปที่ Item Shop จากนั้นก็กดที่ Support a Creator ที่อยู่ทางด้านขวาล่างของจอ พอกดแล้วนะคะก็มาหน้านี้ใส่โค้ด Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ให้กด Accept กด Accept เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะบอกว่ากำลัง support Beauty and the Bed อยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า การซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้ง Skin Pickaxe Glider หรือว่าการเปิดลามะใน Save the World ก็ได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถทำได้โดยการ donate ไปยังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ